สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนกันในเรื่องโจทย์ปัญหาความยาวกันนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ
อ่ะละค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ ก่อนอื่นก็มาที่ขั้นตอนของการทำโจทย์ปัญหานะคะ ขั้นตอนแรกค่ะก็ให้นักเรียนนะคะ อ่านโจทย์และทำความเข้าใจกับโจทย์ก่อนนะคะ ว่าเขาให้อะไรมาบ้าง ให้เราทำอะไรอ่ะต่อไปนะคะ ก็วิเคราะห์โจทย์ค่ะว่าข้อนี้จะใช้การบวกการลบหรือการคูณการหารต่อไปนะคะ ก็นำสิ่งที่โจทย์ให้มานะคะ มาเท่าเอ่อมาเข้ากระบวนการทางคณิตศาสตร์นะคะอ่ะไปเริ่มกันอ่ะมาเริ่มทำไปพร้อมๆกันนะคะ เขาบอกว่าผ้าสีฟ้ายาว สี่เมตร สี่สิบห้าเซนติเมตร รวมกับผ้าสีส้มยาว เจ็ดเมตร ยี่สิบแปดเซนติเมตร อยากทราบว่ารวมผ้ายาวเท่าไหร่นะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราต้องวิเคราะห์โจทย์โดยการดูว่าโจทย์ให้อะไรเรามาบ้าง อ่ะ มาดูพร้อมกันนะคะ เขาให้ผ้าสีฟ้ายาว สี่เมตร สี่สิบห้าเซนติเมตรนะคะ อ่ะ ครูก็จับหมายเลขหนึ่งที่ครูวงไว้นะคะ มาตั้งไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็จะเขียนแยกกันเมตร เอาไว้ตรงหนึ่งแล้วก็เซนติเมตรเอาไว้ตรงหนึ่งนะคะ ต่อไปเขาให้อะไรมาอีกคะ เขาให้ผ้าสีส้มยาว เจ็ดเมตร ยี่สิบแปดเซนนะคะ ครูให้เป็นอันที่สองนะคะ แล้วก็เอามาตั้งเหมือนเดิมค่ะ ตั้งให้ตรงกันนะคะ เมตรก็อยู่กับเมตร เซนติเมตรก็อยู่กับเซนติเมตร จากนั้นนะคะ มาดูว่าข้อเนี้ยเราจะทำอะไร เขาให้เราทำอะไร มาดู keyword ตรงคำว่ารวมนะคะ รวมในที่นี้ก็จะตรงกับเครื่องหมายบวกนั่นเอง เราจะทราบว่าข้อเนี้ยเขาให้เอามาบวกกัน อ่ะ เราก็มาเริ่มบวกกันเลยนะคะ วิธีการบวกก็บวกเลขปกติเลยนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ เอาห้าไปบวกแปดค่ะ ห้าไปบวกแปดได้สิบสามนะคะ อ่ะ จะใส่สามทดหนึ่งค่ะ พอทดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาหนึ่งมาบวกสี่แล้วก็บวกกับสองนะคะ จะได้เท่ากับเจ็ดนั่นเอง ต่อไปนะคะ เราบวกฝั่งเซนติเมตรแล้ว เราจะมาบวกฝั่งเมตรบ้างนะคะ เอาสี่มาบวกเจ็ดค่ะ สี่บวกเจ็ดได้เท่ากับสิบเอ็ดนั่นเอง ทีนี้เราก็จะได้คำตอบแล้วนะคะ สรุปนะคะ รวมผ้ายาวทั้งหมด สิบเอ็ดเมตร เจ็ดสิบสามเซนติเมตรนั่นเอง อ่ะ ไปดูข้อต่อไปกันนะ อ่ะ มาดูพร้อมกันนะคะ เสาปูนสูง สิบห้าเมตร สามสิบเซนติเมตร สูงกว่าเสาไม้ สามเมตร ยี่สิบเซนติเมตร อยากทราบว่าเสาไม้สูงเท่าไหร่ จากการวิเคราะห์ของโจทย์นะคะ เขาบอกว่าเสาปูนเนี่ยสูงกว่าใช่ไหมอ่ะ ครูลองมาวาดดูนะ ถ้าอันนี้คือเสาปูนสูง สิบห้าเมตรนะคะ สามสิบเซนติเมตร สูงกว่าเสาไม้ คำว่าสูงกว่าเนี่ย แสดงว่าเสาไม้ต้องมีขนาดที่สั้นกว่าแต่ว่าไม่รู้เท่าไหร่นะอ่ะครูขอวาดไว้เท่านี้แล้วกัน อันนี้คือเสาไม้นะคะอันนี้คือไม้อันนี้คือไม้ และอันอันนี้คือปูนอ่ะ ปูนเนี่ยเราทราบแล้วว่าสิบห้าเมตรสามสิบเซนติเมตรใช่ไหม เขาบอกว่าเสาปูนเนี่ยสูงกว่าเพราะฉะนั้น ระหว่างตรงเนี้ย ถึงตรงเนี้ยเราจะทราบแล้วว่ามันคือ ความยาวสามเมตรตรงนี้นะคือความยาวสามเมตรยี่สิบเซนติเมตรทีนี้ เขาบอกว่าเขาอยากทราบว่า เสาไม้สูงเท่าไหร่เขาอยากทราบว่าอันเนี้ยสูงเท่าไหร่ เรามีอันนี้แล้วเรามีปูนแล้วเรามีความสูงปูนแล้วเรามีความสูงตรงตรงตรงระหว่างนี้แล้ว เราควรจะเอามาทำอะไรคะนักเรียนถึงจะทราบตรงนี้เนี่ยเราเอามาบวกกันไหม ถ้าบวกกันมันจะได้ค่าตรงนี้ไหมคะ ถ้าบวกกันเนี่ยมันจะได้ค่าตรงนี้ไหมไม่ได้นะคะมันจะได้อ่ามันจะต้องเอามาลบกันครูจะไม่บอกว่า ถ้าเห็นคำว่าสูงกว่าหรือมากกว่าหรือน้อยกว่าให้เอามาลบกันนะคะครูจะไม่บอกแบบนั้น แต่ครูจะบอกว่าให้นักเรียนลองวิเคราะห์โจทย์ดูแล้ว การลบคือการที่เราเอาตัวมากตั้งใช่ไหมคะอ่ะตัวมากของเราก็คือเสาปูนใช่ไหมอ่ะ เสาปูนแล้วก็เอามาตั้งไว้นี่คือตัวมากของเราค่าน้อยของเราก็คือสามเมตร ยี่สิบเซนติเมตรเราก็มาตั้งไว้แบบนี้ถ้าเกิดลบกันแล้วเราก็จะได้ค่าของเสาไม้นั่นเองอ่ะพอลบกันปุ๊บก็จะได้เท่ากับ เสาเมตรก็จะสูงสิบสองเมตรสิบเซนนั่นเอง ครูจะย้ำเสมอนะคะ ว่าเวลาลบให้เอาตัวมากตั้ง เสมอนะคะอ่าต่อไปเลยนะคะ อ่ามาดูตัวอย่างต่อไปนะคะ มาลีมีไม้ไผ่ยาวสิบสองเมตรสามสิบเซนติเมตรและไม้ระแนงยาวสี่เมตรหกสิบเซนติเมตรอยากทราบว่ามาลีมีไม้ยาวเท่าไหร่นะคะ ก่อนอื่นดูว่าโจทย์ให้อะไรมา อันแรกก็คือเขาให้ว่ามีไม้ไผ่ยาวสิบสองเมตรสามสิบเซนติเมตรอ่ะเขาให้อะไรมาเราก็มา ตั้งไว้นะคะ อันที่สองเขาให้ว่าไม้ระเนงยาวสี่เมตรหกสิบเซนติเมตรอ่ะเราก็มาตั้งไว้ทีนี้ เขาถามว่ามารีเนี่ยมีไม้ยาวเท่าไหร่ คำนี้นะคะก็หมายถึงว่าทั้งหมดรวมก็คือเครื่องหมายบวกนั่นเองจากนั้นนะคะให้เอามาบวกกัน เวลาบวกก็บวกจากเซนติเมตรก่อนนะคะศูนย์บวกศูนย์ได้ ศูนย์ หกบวกศูนย์ได้เก้า อ่าต่อไปนะคะเอาสิบสี่อ่าไม่ใช่ค่ะขอโทษค่ะเอาสิบสองบวกกับสี่นะคะจะได้เท่ากับ สิบหก รวมนะคะ มาลีมีไม้ยาว สิบหก เมตร เก้าสิบ เซนติเมตรนั่นเอง ต่อไปนะคะ สินีมีเชือกยาว แปด เมตร ห้าสิบ เซนติเมตร และ มีเชือกสีเขียวนะคะ ยาว สาม เมตร ยี่สิบ เซนติเมตร อยากทราบว่าเชือกสีแดงยาวกว่าเท่าไหร่ คำนี้ นะคะ ยาวกว่าเท่าใดแสดงว่าให้เอาไปทำการ ลบกันนั่นเอง อ่ะ มาดูกันนะคะ สิ่งที่เขาให้มาคือเชือกสีแดงนะคะ ยาว แปด เมตร ห้าสิบ เซนติเมตร เราก็มาตั้งไว้นะคะ ต่อไปเชือกสีเขียวยาว สาม เมตร ยี่สิบ เซนติเมตร เราก็เอามา ตั้งไว้เหมือนกันนะคะ จากนั้นทำการลบจากเซนก่อนนะคะ แล้วค่อยมาทำการลบของเมตรนะคะ ก็จะได้ดังนี้นะคะ สรุปนะคะ ซีนีมีเชือกสีแดงยาวกว่าเชือกสีเขียว ห้า เมตร สามสิบ เซนติเมตรนั่นเอง อ่าต่อไปนะคะ ให้นักเรียนฝึกลองทำนะคะ ถ้ามีข้อสงสัยนักเรียนสามารถสอบถามมาได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ